พร้อมไปดำน้ำหรือยังคะ Are you ready? Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyond Channel วันนี้โยจะพาเพื่อนๆนั่งเรือไปเที่ยวเกาะและจะไปดำน้ำกันค่ะ ชุดก็พร้อม และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือน้ำส้มสายชู <laughs> เวลาไปดำน้ำ โยต้องพกติดตัวไปตลอดค่ะ เพราะว่าโยเป็นคนแพ้ง่าย ขวดใหญ่มาก และที่สำคัญเผื่อไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน เวลาโดนแตนทะเลต่อย ป้องกันไว้ก่อนค่ะ ได้เวลาไปกันแล้ว ตอนนี้โยอยู่บนเรือแล้วนะคะ กำลังเดินทางไปกันเลย เกาะแรกที่เราจะไปคือ เกาะหินงาม เกาะหินงามเป็นเกาะขนาดเล็ก แต่เต็มไปด้วย หินสีดำค่ะ ถึงแล้วเกาะหินงาม ตอนนี้โยอยู่บนเกาะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูหินกันค่ะ นี่ไงจุดเด่นของเกาะหินงาม เกาะจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ดูลักษณะของหินสิคะ สวยไหม <laughs> ดูสิ โดยเฉพาะเวลาหินโดนน้ำ จะประกายแวววับ สวยงามมาก ดูลายหินสิคะ สวยจริงๆค่ะ Amazing ไปต่อค่ะเพื่อนๆ เราจะไปดำน้ำกัน ที่ดำน้ำจุดแรกอยู่ด้านหลังเกาะหินงามนี่เองค่ะ พร้อมแล้ว น้ำใสจริงๆ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปดำน้ำจุดที่2กันค่ะ จุดดำน้ำที่2 เกาะ ยางค่ะ ไปดำน้ำต่อไม่รอแล้วนะ ตามโยมานะคะเพื่อนๆ ไปกันเลย หลังจากดำน้ำมาพอสมควร ได้เวลาไปกินข้าวกันแล้วค่ะ เราจะแวะกินข้าวกันที่ เกาะ ราวี ถึงแล้วเกาะราวี และนี่ก็คือ กล่องข้าวเรานะคะ อาหารเที่ยงของวันนี้ ไกด์จะเป็นคนเตรียมอาหารแบบนี้ให้เราค่ะ หรือไม่ เราก็สามารถซื้ออาหารตามสั่งได้บนเกาะนะ แต่ อย่าลืม พกเงินสดมาด้วยนะคะ หาดทรายสีขาว ทรายละเอียด ระยิบระยับ ดูสิคะ ว้าว ดูสีน้ำทะเล สีฟ้า สวยจริงๆ หลังจากกินข้าวเสร็จ เราก็จะไปต่อกันค่ะ ไปจุดดำน้ำที่3กัน ที่เกาะอาดัง เราจะไปดำน้ำด้านหลังของเกาะอาดังนะคะ
ยาวไปยาวไป
วู้สวยมาก เกาะอาดัง ไปต่อค่ะ จุดสุดท้ายคือ ร่องน้ำจาบัง ฮ่า วันนี้ร่องน้ำจาบัง น้ำไหลเชี่ยวมากเลยค่ะ ดูทุ่นลอยสิคะ เฮ้อ เสียดายจัง ตรงด้านล่างของร่องน้ำจาบังก็จะมีปะการัง7สีลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เฮ้อ น่าเสียดายมากเลยค่ะวันนี้ เพราะกระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวแรง ไม่สามารถลงดำน้ำได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวโยแวะมาเที่ยวใหม่นะจ๊ะ ล่องน้ำจาบัง และตอนนี้ก็ได้เวลากลับเข้าฝั่งแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย